อันนี้แม่จะไปแล้วเขาขึ้นฟอดฟัง จะเขียนชื่อแล้วขึ้นมาห่ม ไม่ขัดเยอะ นี่นะแม่บอกโอ้ได้นี้ส่งไปด้วยเลย งานเราก็เก่งแง่ดีรุ่นนี้ยอมอุ้มตั้งนานแล้วได้นี้ส่งไปด้วย มันก็ลงน้ำเต้าเลย ร้อนหน่อยร้อนหน่อย ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
มันไปอยู่ตรงกลาง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แสงเนี่ย
แขวนตุงแขวนตุง
ใช่
เออ เช่าในโบสถ์ ตายครับ
นู่นไปข้างนู้นสีไปไหน
เอาเต็มอีกแล้ว
ไอโอสีม่วงไม่มีแล้วสีอาทิตย์วันอาทิตย์ พระไม่หมด นั่งนู้นแล้วมั้ง ต่อไปอีก ต่อที่
แม่ถ่ายรูปให้
หน้าพระ มาไม่รู้ วันพฤหัส
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาพระธาตุแช่แห้ง
รู้สึกมีความสุขอิ่มบุญค่ะ
ครับ
ได้รับพลังดีๆมากใช่เนี่ยค่ะแม่คนนี้ค่ะปีกระต่าย
พาแม่มา อ๋อ พาน้องสาวมา
คนนี้ค่ะ แม่เป็นไงบ้างคะวันนี้พระธาตุแช่แห้ง
สบาย ใช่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 
ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงคะบอก
ดีละที่ได้มามีความสุขเลยกลับไปแล้วร่ำรวยแล้วเนี่ย
มีความสุขไหม
น้ำรวย
เดี๋ยวได้มาอีกไหมคะ
ได้มา
ได้มาอีกนะ
พระธาตุแช่แห้งประจำปีเถาะ
จำปีเถาะแล้ว
อิ่มบุญเลย
บุญแล้ววันนี้ ตรงๆเลย
แม่บท
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ่ายคลิปสั้นๆกับวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับจังหวัดน่าน ใครที่เกิดปีกระต่ายนะครับปีเถาะ อย่าลืมมากันนะครับที่นี่ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ถ่ายให้ชมกันแบบสั้นๆ เผื่อใครที่ อยากจะมาไหว้นะครับ เรียนเชิญเลย อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ บริเวณหน้า ทางเข้านะครับ โดยรอบ ก่อนที่จะเข้าไปในพระธาตุนะครับ เห็นพระธาตุไหมครับ นี่ เรียนเชิญนะครับคนที่เกิดปี กระต่ายหรือไม่ใช่ปีกระต่ายก็มาได้นะครับคนที่ผ่านมาทางน่านก็อย่าลืมนะครับ แวะมา กราบสักการะขอพรนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย